ดูเรื่องของการจดทะเบียนที่ดินแบบออนไลน์กันบ้างค่ะ ซึ่งทางสำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็มีการเปิดสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ ให้บริการจดทะเบียนที่ดินต่างสำนักงานแบบออนไลน์ เชื่อมโยง ห้า จังหวัด เพิ่มความสะดวกสบายรวดเร็ว และลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางทำธุรกรรมที่ดิน ติดตามได้จากรายงานค่ะ งานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ ที่ต้องการจดทะเบียนที่ดินผ่านระบบออนไลน์ เชื่อมโยงกับกรุงเทพมหานคร อุบลราชธานี หนองคาย และบึงกาฬ ทำให้เกิดความสะดวกสบายรวดเร็ว และประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาทำธุรกรรมที่ดิน
ทางนี้กรมที่ดินได้มีการพัฒนาสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ มีการจดทะเบียนสิทธิและก็นิติกรรมต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เปิดให้บริการจดทะเบียนที่ดินต่างสำนักงานแบบออนไลน์ไปแล้วในพื้นที่กรุงเทพมหานครทั้ง สิบเจ็ด สำนักงานค่ะ และในปีนี้ได้ขยายการให้บริการเพิ่มขึ้นอีกในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี หนองคาย บึงกาฬ และจังหวัดเชียงใหม่รวมเป็น ห้า จังหวัดนะคะ โดยในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เปิดให้บริการรองรับรวมทั้งสิ้น สิบหก สาขา โดยประชาชนที่มีที่ดินอยู่ในจังหวัดดังกล่าว ก็สามารถขอจดทะเบียนที่ดินต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ที่สำนักงานที่ดินใดก็ได้ที่ใกล้บ้าน ทำให้ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และยังสามารถลดระยะเวลาในการทำนิติกรรมได้ด้วยค่ะ